สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Nuch Story นะคะ วันนี้นุชพาทุกคนนะคะ มาทานอาหารอยู่ที่ร้านนายแห้วซีฟู้ดนะคะ ติดถนนพุทธมณฑลสาย 2 ค่ะ ร้านเปิดตั้งแต่ 11 โมงนะคะ ถึง 2 ทุ่มครึ่งค่ะ เมนูแนะนำนะคะก็นี่เลยผัดฉ่าทะเลค่ะข้าวผัดปูค่ะ อร่อยมากขอบอก จานนี้นะคะก็ประมาณ 150 บาทนะคะ ทาน 2 คนได้แบบอร่อยอร่อยเลยนะคะ ร้านนี้นะคะคนเยอะมากนะคะ เขามีที่นั่งให้ รองรับนะคะ คนมาทานอาหารเยอะเหมือนกันนะคะ มีที่จอดรถหน้าร้านหาก ที่จอดรถหน้าร้านไม่พอสามารถไปจอดที่ปั๊มปตท.ได้เลยค่ะ และนี่เรามา2คนนะคะ ก็สั่งข้าวผัดปูนะคะ ผัดฉ่าทะเล แล้วก็ต้มยำเนื้อปลาเก๋านี่แหละค่ะ ต้มยำเนื้อปลาเก๋าหม้อไฟนะคะ ก็อร่อยมาก รสชาติดีมากนะคะ เนื้อปลาเก๋าล้วนๆนะคะ มีทั้งเขาแนะนำเนี่ยเป็น หัวปลาเก๋านะคะ แต่ว่าเราเลือกเป็นเนื้อปลาเก๋าก็แล้วแต่เราจะสั่งนะคะ นี่เลยค่ะ อาหารอร่อยมาก รสชาติทุกเมนูนะคะ ถูกปากถูกคอนะคะ คนที่มาทานร้านนี้นะคะ ก็มาเป็นแบบครอบครัวนะคะ มาเป็นแบบ ทานในเนื่องในแสดงความยินดีหรืออย่างนี้ก็ได้นะคะ คนเยอะมากเต็มร้านเลยนะคะ เราก็แนะนำนะคะร้านนี้นะคะ หากใครผ่านไปผ่านมาอยากกินอาหารทะเลสดๆ รสชาติอร่อยก็แนะนำร้านนี้เลยค่ะ ร้านนายแห้วซีฟู้ดนะคะ หัวปลาหม้อไฟนะคะ อยู่ติดถนนพุทธมณฑลสาย 2 วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย